วันนี้จะพาไปชมช่างที่ก่อสร้างศาลามุงหลังคา และก็จะพาไปชมสวนเกษตร สวนผลไม้ อาตมาภาพก็ ที่นี่ก็อำเภอเสนางคนิคม ตอนเช้าบิณฑบาต ตอนเย็นทำวัตรเย็น ทำวัตรเช้า ตอนเย็นกวาดตาด ก็กิจวัตรของสงฆ์ อาจจะดูว่าความเป็นอยู่อาจจะไม่ดี แต่เราไม่ได้ต้องการอะไร เรามาบวชก็เพื่อลดละเลิก ขอให้เข้าใจกันก็พอ ว่าแล้วสวนเกษตรอาตมาก็ทำเอง ญาติโยมก็ลูกหลานก็ทำถวายปัจจัยผ้าป่ามา ก็ร่วมสร้างหลังคา ปะ ไปชมกัน มาชมต้นอ้อย อันนี้คืออ้อยที่ปลูก ตอนนี้ก็อินทผลัม มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ก็ต้นอ้อย ยังไม่ถึงปี นี่ก็เป็นอ้อย อันนี้ก็เป็นต้นไหลกก นี่ก็อินทผลัม ทับทิม อันนี้ก็อินทผลัมที่ปลูก ต้นนี้ก็ประมาณ 2 ปีแล้ว เป็นซื้อเพาะเมล็ด เมล็ดมาเพาะเอง นี่ก็ต้นกล้วย กล้วย กล้วย นี่ก็มะพร้าวน้ำหอม เป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่ก็ทับทิมนะ ปีนี้จะมีลูกดก เอาแบ่งให้ญาติโยมไปแล้วก็ส่วนหนึ่ง มันสุก มันถูกแดดหรือถูกอากาศอย่างเงี้ย ถูกฝนมันก็จะแตกนะ ก็เลยเอาให้ญาติโยมออกไปฉันบ้าง เอาไปกินบ้าง ก็เยอะนะ ประมาณ 2 ถุงละ ปีนี้ดกมาก อันนี้ก็อินทผลัมอีกต้นหนึ่ง ประมาณนี้ กำลังแตกยอดเลยต้นนี้ ไปดูความคืบหน้าหลังคากัน วันนี้ช่างก็มาปกติ หลังคาก็มุงไปแล้ว เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็ช่างมาทำงานตามปกติ หลังคาก็มุงไปแล้วส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็กำลังสร้างมุงอีก นี่คือกำลังต่อเติม ฝั่งนี้ก็กำลังรื้อถอน กำลังจะเริ่มประกอบเข้าไป ปัจจัยก็มาจากผ้าป่าลูกหลานบ้านโนนสมบูรณ์เรา ได้ทั้งหมดก็เอามาสร้างหลังคา จุดประสงค์คือสร้างซุ้มประตูโขงนั่นแหละ แต่หลังคารั่ว ก็เลยต้องมาเอาที่มันสำคัญเป็นเบื้อง เพื่อจะได้เข้าใจจุดประสงค์ แล้วซุ้มประตูโขงนี่อาจจะราคาเงินแสนสองแสนไม่พอ ก็เลยจะต้องหลังคาซุ้มประตูโขงเนี่ย เดี๋ยวก็เอาไว้ก่อน อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าลูกหลานร่วมกันสร้างกันมา สำหรับปัจจัยก็มาจากลูกหลานทั้งมวลทั้งหมดที่ช่วยกันทำผ้าป่ามา เพราะเราทั้งหลายก็สามัคคีเห็นความสำคัญ ทุกๆคน ทุกๆครัวเรือนก็ขออนุโมทนาบุญด้วย สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย บุญนั้นน่ะนำความสุขมาให้ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย หากขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง เจริญพร